มาที่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะกรณีที่มีการแฉนะครับว่าชายคนหนึ่งเนี่ยได้อุ้มสาวพยาบาลเนี่ยจับไปขังที่รีสอร์ทเนี่ยแล้วก็มีการขู่เอาเงินจากทางบ้านของฝ่ายหญิงนะครับ ล่าสุดพบว่าชายคนนี้เนี่ยมีการแต่งกายดีหลอกสาวข้าราชการมาแล้วหลายราย ล่าสุดเนี่ยคดีนี้เนี่ย เห็นบอกว่านายคนนี้เนี่ยชอบให้คนอื่นเนี่ยเรียกตัวเองว่าเสี่ยตะวันด้วยนะ โดยตำรวจเนี่ยชุดสืบสวนภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้ไปช่วยเหลือสาววัย สามสิบสอง ปีเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่เธอเนี่ยส่งไลน์มาหาเพื่อนพยาบาลด้วยกันบอกว่าเนี่ย มีโอกาสจะตายได้ตลอดเวลาเลยโดนตีปากโดนทุบหัวเพราะถูกนายสมพงษ์สำราญกายอายุ สามสิบสอง ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มแต่เพิ่งจะคบกันได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนเท่านั้น นำตัวเนี่ยไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนและก็เอาไปขังที่รีสอร์ทแล้วก็มีการใช้กำลังทำร้ายเนี่ยนะ ซึ่งผู้สื่อข่าวเองก็ บอกว่าตอนนี้นายสมพงษ์เนี่ยถูกตำรวจเนี่ยจับไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ญาติก็จะดำเนินคดีถึงที่สุดล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปที่บ้านของนายสมพงษ์ ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนมีรถกระบะกับรถเก๋งเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านสองคันแล้วก็พบชายคนหนึ่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านผู้ชายคนนี้บอกว่าเป็นพี่ชายของนายสมพงษ์ โดยเล่าให้ฟังบอกว่าสมพงษ์เนี่ยเป็นน้องชายเป็นประธานกรรมการบริษัทเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เท่าที่ทราบน้องชายเนี่ยจากน้องชายเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นน้องชายบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดน้องชายต้องการหาเงินไป ลงทุนทำธุรกิจหาคนเก่งภาษาต่างประเทศไปทำงานแต่ทะเลาะกันกับแฟนสาวซึ่งเป็นพยาบาลแล้วก็ทำให้ญาติของแฟนเนี่ยเข้าใจผิดด้วยเออเอาเดี๋ยวลองฟังน้องชายหน่อยครับ
เข้าใจผิดกันครับผม
อืม
น่าจะเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียกันทีนี้ก็ เอ่อคบกันน่าจะเป็นถึงการวางแผนการแต่งงานนะครับ
อืมครับ
หลายๆอย่างครับพยาบาลน่าสิ่งที่ทำนั้นเขาดีที่สุดเขาไม่ได้ไปยึดติว่าเป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่มีครับมีแต่เรื่องงานมีแต่เรื่องงานกันแค่นั้นเอง
ครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องงานไม่เข้าใจกัน
เรื่องงานและก็การญาติที่ไม่ได้ช่วยเหลือก็แค่ให้ตัดโทรศัพท์ไม่ไม่ต้องคุยเพราะว่าไม่ได้อิงอะไรทั้งสิ้นอิงแค่นักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ในการใช้อำนาจประธานกรรมการบริหารประประเทศหรือในประเทศหรือระหว่างประเทศในการลงทุนกันนั่นเองครับ
อืมเกี่ยวกับ อืมทำเกี่ยวกับอะไรครับ
แผงโซลาร์เซลล์กำลังทำโครงการแผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่ได้มีทะเลาะกันแค่นั้นเองครับก็แค่นั้นไม่มีปัญหาอะไร
นี่ฮะคนนี้เนี่ยเป็นพี่ชายของนายสมพงษ์ที่เป็นผู้ต้องหานะคุณผู้ชมครับเป็นพี่ชายเนี่ยบอกว่าน้องชายเนี่ยเป็นนักธุรกิจเนี่ยเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยลงทุนทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนี่นะครับตอนให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนี่นอนกระดิกขาสบายใจเฉิบเลยนะนี่นี่เออ ทีนี้เนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเห็นสมพงษ์เนี่ยทำงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งแต่มีรถขับ เคยถูกเอาตัวไปบำบัดยาเสพติดมาด้วยหนึ่งครั้งแล้วก็เคยถูกตำรวจเนี่ยมาค้นบ้านพบปืนด้วยเพราะว่าเคยอาละวาดที่บ้านเนี่ยยิงปืนเป็นประจำที่ผ่านมาเนี่ยสมพงษ์เนี่ยมักจะชอบให้วัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยเรียกเขาว่าเสี่ยตะวันหรือให้เรียกว่าผู้กองต้อยส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพยาบาลสาวล่าสุดเนี่ยทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เขาทำอะไรเขานั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเล่น แต่คิดว่างานการเขาคงไม่มีทำป่วยป่วยอยู่ครับ
ป่วยป่วยเป็นอะไรครับ
ก็น่าจะเล่นยามั้ง
หลอน
ครับ เคยเคยเอาไปบำบัดครั้งหนึ่งบางทีลุกมาก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยอย่างพวกเด็กๆเขาก็ อยู่เขาก็กลัวแหละเพราะชายาเขาก็ตั้งเองเขาให้ให้รุ่นน้องรุ่นเด็กๆเขารุ่นน้องเขาเรียกเขาเสียตะวันนั่นแหละเคยเห็นไอ้เด็กๆว่าให้เขาเรียกเรียกเขาว่าผู้กองต้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปคุยกับน้าของพยาบาลสาวครับก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ยเท่าที่ทราบประวัติของสมพงษ์เนี่ย เห็นบอกว่ามักจะทำตัวเองเป็นคนมีฐานะแล้วก็ไปหลอกจีบสาวๆเนี่ยที่เป็นข้าราชการสาวเนี่ยมาหลายคนแล้วคุณผู้ชมฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะหลอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเสี่ย แล้วก็ขอยืมเงินเนี่ยไปลงทุนทางธุรกิจอะไรต่างๆเห็นบอกว่าเนี่ย น้องพยาบาลคนนี้เนี่ยก็ถูกหลอกทำนองนี้คุณผู้ชมฮะทีนี้มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยตัวของพยาบาลเนี่ยไม่ร้องขอความช่วยเหลือตอนที่ถูกกักขังอยู่นะครับเห็นบอกถูกกักขังเนี่ยก็หลายวัน สองสาม วันได้นะฮะ คือตัวของพยาบาลเนี่ยบอกว่าไม่กล้าเพราะว่าโดนขู่อยู่ตลอดประกอบกับสมพงษ์มีอาการผิดปกติคล้ายกับคนคุ้มคลั่งเหมือนของขึ้นแบบคนเล่นของ น้าบอกหลานสาวกลัวจะได้รับอันตรายก็เลยยอมทำตามที่สมพงษ์บอกส่วนสาเหตุที่ถูกอุ้มไปที่รีสอร์ทมาจากการที่ฝ่ายชายพยายามขู่ให้หลานเนี่ยเอาเงินมาจากทางบ้านแต่หลานไม่ทำให้ฝ่ายชายก็เลยไม่พอใจ นี่นะครับ อยากจะบอกว่าใครที่ตกเป็นผู้เสียหายของสมพงษ์เนี่ยเคยโดนแบบนี้ให้ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดเพิ่มเติมเลยนะล่าสุด ทางตำรวจบุรีรัมย์ได้แจ้งข้อหาสองข้อหากับนายสมพงษ์ก็คือทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยวเจ้าตัวให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาบอกว่าจะไปให้การในชั้นศาลโดยอ้างบอกว่าเนี่ย ไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวเพราะว่าเป็นแฟนกันเออไม่ได้เอาตัวเนี่ยไปกักขังเพื่อทำร้ายแต่อย่างใด จากการตรวจสอบประวัติสมพงษ์เคยมีประวัติรักษาอาการทางจิตเวชที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ แล้วก็เคยไปรับยาที่โรงพยาบาลกระสังที่อำเภอกระสังเป็นประจำนี่นะครับ เนี่ยเสี่ยตะวัน นี่